สวัสดีค่ะ มาพบกับ พี เจ Fairy แสนสนคนสวยอีกแล้วนะคะ เจ้าเดิมค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะกับ Audition มันส์ เดย์ ค่ะ วันนี้แฟรี่กำลังทำกิจกรรมในส่วนของกดสดงดโปรโชว์ร้านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆด้วย ที่อุตส่าห์เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะมากนะคะ มากกว่าพันคลิปกันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยได้รับไอเทมกันทุกคนเลยที่ทำกิจกรรมหรือว่าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้คนละ เก้าพัน วันเลยนะคะ โหแบบเอาไปใช้แบบไม่รู้จะใช้ยังไงอ่ะ นานมากเข้าใจปะกิจกรรมก็จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมกดสดงดโปรโชว์ร้านก็เข้ามาทำนะคะ แฟรี่กำลังเคร่งอยู่ไม่ได้ร้านสักทีอ่ะเสียใจอ่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พบกับแฟรี่วันจันทร์ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ โปรโมชั่นเด่นๆนะคะ มาแบบแนะนำเพื่อนๆกันก็เช่นเคย สัปดาห์นี้ก็เลยยกนะคะ กิจกรรมค่ะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ว่าใกล้จะสิ้นสุดกันแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เลยค่ะ กิจกรรมแต่งชุดไทยได้ไอเทมนะคะ จะหมดเขตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ไปทำกิจกรรมซะง่ายๆค่ะ แต่งชุดไทยสไตล์ไทยๆของเรานะคะ คู่กับตัวละครนะคะ กิจกรรมนี้นะคะลุ้นรับไอเทมทั้ง Audition แล้วก็ Audition World ระยะ เก้าสิบ วันกันไปเลยนะคะสำหรับ Audition ก็จะได้เสื้อ Spark Out Style ค่ะ เก้าสิบ วัน ส่วนนะคะ Audition World ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ได้กระเป๋าเป้ระยะ เก้าสิบ วันไปครองนะคะ แล้วก็ ไม่หมดค่ะ กิจกรรมยังไม่หมด กิจกรรมของเราเยอะมากเลยค่ะ เข้ามาสู่กิจกรรมนี้เลยทุกเดือนนะคะ ที่เราค้นหานะคะ ดาว คือดาวดวงนั้นที่ฉันจะอยากเป็นไม่ใช่ค่ะ เราไม่ได้ประกวดร้องเพลง เราค้นหานะคะ แดนดันดาวเพื่อจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ประจำในแต่ละเดือนของเกม Audition แล้วก็ Audition World ของเราค่ะ เดือนนี้นะคะก็มาในธีม Audition เอฟ ซี นะคะ ง่ายๆค่ะไม่ยากเลย ถ้าเราเป็น เอฟ ซี ของเกม Audition จริงๆนะคะ เพียงแค่เราถ่ายรูปคู่กับโลโก้ที่มีสัญลักษณ์ของ Audition จะเขียนเป็นโลโก้ขึ้นมาว่า Audition แล้วก็ถ่ายคู่ก็ได้ จะใส่เสื้อ Audition แล้วก็ถ่ายมาก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Audition โลโก้ของ Audition นะคะ ก็ถ่ายเข้ามาแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเนาะ ก็จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก นี้แล้วนะคะ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมมันน่ามากนะคะ ก็เชิญค่ะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ เพื่อลุ้นเป็นพรีเซนเตอร์ของทางเกม Audition แล้วก็ Audition World นะคะ ได้เงินหมื่นบาทด้วยนะ หนึ่งหมื่น บาทไม่น้อยเลยนะ อ่า รีบเข้ามานะคะ ถ้ามีแดนดันดาวเมื่อไหร่นี้ค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะมาตามๆกันทุกเดือนเลยนะคะสำหรับแฟนดังมานั่งคุยนะคะ แบบ ก็ยังเปิดรับอยู่ยังไม่หมดนะคะสำหรับแฟมดังมานั่งคุยนะคะ เปิดถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน แฟมไหนที่คิดว่า แบบยังไม่ได้ลงแฟมดังมานั่งคุยนะคะ กิจกรรมนี้ลุ้นรับ สามพัน บาทเลยนะ แฟมไหนที่ยังไม่เคยลงก็มาลงกันเยอะๆนะคะ เพื่อเราจะเก็บในส่วนของ point ฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอน เก้าโมงครึ่งค่ะ ก็แบบเอามาแบบพอหอมปากหอมคอเนาะ สามกิจกรรม เดี๋ยวแฟรี่จะต้องอัดคลิปต่อแล้วว่ากดสดงดโปรโชว์ล้านทำไม่ได้ถึงล้านสักทีนะคะคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามแฟรี่แสนสนคนสวยคนนี้ด้วยนะคะ จะเอากิจกรรมอะไรดีๆมาฝากก็ติดตามทางหน้าแฟนเพจนะคะ บ๊ายบาย กดได้ไหมเนี่ย